สภาพข่อยบ่พร้อมเบิ่ง ไต่อึ่งครั้งแรกในชีวิตเอ้ยหมานแฮงหมานอึ่งจับขี่หลังกันต้องมองแตงแมงดีดีพี่น้องเอ้ยผสมพันธุ์เสร็จไข่เต็มท้องเลยคือเป็นจั่งซั้นฮะประวัติอึ่งมันเป็นจั่งใดมันไข่อยู่แล้วรึจั่งใดไข่อยู่ในท้องอยู่แล้วอืมเว้าแล้วแต่ลืมตั่วเว้าแล้วก็ลืม ลืมว่าอั่นเห็นอึ่งเป็นตาต้มบ่อันอิหยังก็ว่าสิเอาอึ่งไปปล่อยจักสองตัวแหมลืมไปจั่งใดฮึอืมสวัสดีค่ะทุกคนต้นไม้ก็มีชีวิตชีวาขึ้นมาต้นไผ่ข้อยนึกว่าสิไปเบิดแล้ว ก็ยังรอดมาอยู่นะ ต้นไผ่ใหญ่ๆอะยังหากไปถึงใดต่อใดแต่ว่ายังเอาบ่อยู่คิดสภาพเบิ่งก็แล้วกันว่ามันนี่ขนาดไหนฟืนก็ดังยากยากอาวุธเมื่อคืนยังอยู่บนรถอยู่เลย <laughs> อาวุธจับอึ่งของเรานะคะทุกคน ยังอยู่เลยขอบคุณค่ะแม่โบต้าไลฟ์เปิดหลังคานะคะ เปิดการมองเห็นให้ก็บ่ไล่พระอาทิตย์กำลังจะขึ้นมาแล้วอะไรล่ะ แสงพรุมพลูอยู่ตรงนี้คือพระอาทิตย์นะคะราวตากผ้าในตำนานก็บ่ตำนานหรอกเราก็ยังใส่อยู่ดูสภาพค่อยสิเป็นยังไงบ้างสวัสดีค่ะฝนแดดลมลมตกฝนตกบ่พี่น้อง นั่งเฝ้าเตาด้วยเนี่ย ตื่นสวยนะคะ เป็นคนสวยที่ตื่นสวยนะคะ นั่งอยู่ข้างบ้าน นั่งหนึ่งเขา ลูกชายเอาอึ่งไปส่งย่าแล้ว ชายเอาอึ่งไปส่งย่าแล้ว ไต่อึ่งครั้งแรกตะกี้พักกันยางเลาะๆเลาะๆเล่นเด้บัดนี้มันอึ่งมันฮ้องคักหลายก็เลยย่างหา เออไปตักเอาอยู่ในนั้น แต่มันเอาออกจากอันนั้นไทยให้เบิ่งบ่ไทยเนาะเอาไปบ้านย่าก่อน บ้านเราไม่มีกะละมังใหญ่ สวัสดีตอนเช้าเด้อพี่น้องเด้อกินกาแฟลงไป หน้าล้างไปนี่ <laughs> ล้างแล้ว ล้างแล้วหรือเปล่า ชาร์จแบตรอแล้วพี่น้อง สวัสดีห้าล้านดวงตาค่ะ เดี๋ยวเสียคลิปไต่อึ่งมาให้เบิง ห้องหลงหน้าอยู่หลงสวนก็ยืดเลาะๆนี่แหละบ่ฮอด ไม่เกินห้าร้อยเมตรรัศมีที่เราไปจับอึ่ง ห้าร้อยเมตรอืม ยอดอะพี่น้อง อึ่งหลายค่ะ คิดเบิ่งเขาเจ้าไต่อึ่งให้เป็นถุงปุ๋ยเขาเจ้าหาได้จั่งใด ไปจับอึ่งเพิ่นเอาถุงปุ๋ยไปเด้เจ้าของเพราะเอาถุงยางถุงแหล่ <laughs> ใส่ถุงยางผู้หนึ่งถือถุงยางผู้หนึ่งถือถุงแหล่ มาเด้อมาเด้อไผสิมากินต้ม